จะบังคับให้ฝรั่งกินแบบคนไทย ถ้าฝรั่งได้ขอตะเกียบ คนไทยไม่กินกับตะเกียบ คือไม่แน่ใจว่าคนไทยก็กินกับตะเกียบ เราต้องสั่งข้าวด้วยเหรอ ทำไมเราจะต้องสั่งข้าว กินต้มยำเป็นซุป แล้วก็แค่นั้นแหละ เขาไม่รู้อะไรเลย คนไทยจะสอนฝรั่งวิธีกิน รสชาติก็อาจจะใกล้เคียง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือสภาพแวดล้อม ค่อนข้างเป็นคนที่อยู่ภายนอกอะนั่งแบบริมโต๊ะแล้วก็แบบนั่งคนเดียวไม่พูดอะไร การทำงานในร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศ มันเป็นยังไงบ้าง อาหารยังอร่อยเหมือนเดิมไหม เหมือนที่ไทย พนักงานคนไทยนี่ใจดีไหม มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาเล่านะครับว่าการทำงานในร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศมันเป็นยังไงบ้าง จริง ๆ ผมก็เคยทำงานมาสองที่ครับร้านอาหารไทยที่อังกฤษ คือผมก็โชคดีนะที่มันมันมีร้านอาหารไทยใกล้ๆกับบ้านผมครับ เพราะว่าปกติมันจะไม่ค่อยมีขนาดนั้นใช่ไหมล่ะส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารจีนหรือว่าร้านอาหารอินเดีย แต่ไทยก็มีนะ ไทยก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ไม่แค่ไม่เท่ากับจีนอินเดียอะไรเงี้ย แต่ทำไมผมถึงทำงานในร้านอาหารไทยตอนแรก ก็เพราะว่าผมอยากฝึกไทยนะจริงๆ คือคือตอนนั้นผมก็แบบเพิ่งเพิ่งหัดเรียนไทยมาประมาณสองปีได้มั้ง ประมาณไม่ประมาณปีกว่าๆนะ จริงๆใช่ เพราะตอนแรกผมก็เรียนมาประมาณเกือบปีหนึ่ง แล้วก็อยากจะไป คือที่อังกฤษมันไม่ได้มีแบบคนไทยเยอะขนาดนั้นใช่ไหม ถ้าเราอยากจะไปฝึกคุยกับคนไทยในชีวิตจริงมันค่อนข้าง ยุ่งยากเนาะ เราต้องต้องไปแบบพวก วัดไทยซึ่งมีแบบที่เดียวในประเทศจริงๆ อ่านอกจากนั้นก็เป็นร้านอาหารไทยใช่ไหมอ่านั่นแหละ ก็เลยผมก็คิดว่าแบบถ้าทำงานในร้านอาหารไทยน่าจะดีนะ ที่ไปที่มาของมันก็คือแบบตอนนั้นคือผมก็มีเพื่อนคนไทยนะสองคนที่เป็นคนไทยแต่ว่าเขาโตที่อังกฤษ แล้วผมก็คุยกับพ่อแม่เขาแล้วเขาบอกว่าจริง ๆ มีร้านอาหารหนึ่งร้านอาหารไทยอ่าเราเขาก็บอกว่าจริง ๆ ก็นัดสัมภาษณ์ได้นะ ถ้าอยากจะคุยกับเจ้าของดูว่าอ่าเขาจะรับไหมเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วผมก็เป็นเด็กเสิร์ฟประมาณหกเดือนมั้งอ่าก็ดีมากนะเพราะว่าคือตอนนั้นผมก็เพิ่งหัดเรียนไทยมาประมาณปีหนึ่งใช่ไหมได้คุยกับคนไทยเยอะมากในชีวิตจริงเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมก็ไม่เคยไม่เคยมีประสบการณ์แบบทำงานแล้วก็ใช้ภาษาไทยมันค่อนข้างแตกต่างจากมันต่างกับการใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันจริงๆคือการที่เราต้องใช้ภาษานั้นทำงานอ่าเราต้องพึ่งภาษาจริงๆใช่ไหมเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก็เลยสนุกมากคือได้ได้ฝึกภาษาไทยเยอะมากถามว่าอาหารอร่อยไหมอร่อยมากจริงๆคือผมก็รู้สึกแบบนี้นะคือถ้าเราเป็นเชฟที่ดีที่สุดแต่ว่าเรามีวัตถุดิบที่ไม่ดีอ่าคุณภาพไม่ดีเนี่ยมันก็จะก็ตามนั้นแหละมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าแต่เขาก็สามารถทำให้มันอร่อยเท่าที่ทำได้เนาะแต่ที่นี่รู้สึกว่าวัตถุดิบมันดีนะอาอาหารอร่อยมากแล้วผมก็ชอบที่ว่าอพอแบบผมจะกลับบ้านใช่ไหมหลังจาก หลังจากเลิกงานคือเชฟก็จะถามผมตลอดว่าเอาอะไรเอาข้าวอะไรเอาเอาอะไรกับข้าวแบบเอาอะไรกลับบ้านเขาไม่ให้แบบกลับบ้านถ้าไม่มีข้าวประมาณนั้นแล้วผมก็เป็นคนที่แบบคือเกรงใจมากคือไม่อยากไม่อยากขอแบบไม่อยากจะกวนไม่อยากแบบดูดเวลาของเขาอยากจะให้เขาแบบว่าก็ไม่กลับบ้านกลับบ้านไม่เป็นไรคือผมก็ไม่เอาผมก็ไม่เอาไม่อยากกินเกรงใจเกรงใจอะไรเงี้ยเอ้ใช้คำว่าเกรงใจด้วยตอนนั้น ผมก็บอกเขาประมาณว่าโอ๊ยอะไรที่แบบว่าง่ายที่สุดไม่เป็นไรไม่อยากจะ แล้วเขาก็แบบอะไรง่ายที่สุดแบบทำไมทำไมทำแบบนี้แต่ในสายตาผมเขาผมก็แค่พยายามแบบสุภาพเฉยๆไม่อยากจะกวนเขาอยากให้เขากลับบ้านด้วยเพราะเขาก็ทำงานมาหนักแต่สุดท้ายเขาก็ทำให้ตลอดเลยแบบอะไรก็ได้เอ่อเพราะเขาก็จะเอากลับบ้านด้วยตอนนั้นผมก็ไม่ได้กินอาหารไทยบ่อยเท่าไหร่คือนานๆทีนะเพราะว่าที่อังกฤษมันหาอาหารไทยค่อนข้างยากอยู่นะครับนอกจากว่าเราทำเองอ่าอันนี้ก็ทำได้แต่ต้องแบบหาวัตถุดิบไปก่อนเนาะอันนี้ก็ยากพอสมควรก็เลยที่นั่นนะครับอาหารอร่อยมากทุกคนใจดีด้วยอ่าแล้วก็ค่อนข้างมีความรู้สึกแบบเป็นที่ที่แบบอบอุ่นอ่าลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับจริงๆมันก็ทำงานหนักเหมือนกันนะเพราะว่าคือเด็กเสิร์ฟก็มีแค่สองคนอ่าแล้วก็เจ้าของด้วยแต่เราก็ต้องจัดการทุกอย่างไม่ลืมคนนี้คนนั้นแต่ก่อนหน้านั้นผมก็เคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนก็เลยค่อนข้างมีประสบการณ์มาแล้วแต่การทำงานในร้านอาหารไทยก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นจริงๆก็เป็นร้านอาหารไทยข้างบนเป็นร้านอาหารไทยแล้วก็ข้างล่างเป็นเหมือนคาเฟ่เป็นเขาขายพิซซ่าแซนด์วิชอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า afternoon lunch หรือเปล่าเป็นเหมือนที่เขาจะมีแซนด์วิชจิ๋ว เยอะๆแล้วก็กินกับแบบชาชาอังกฤษเนี่ยก็จะมีคนแก่เข้ามาเยอะแล้วแหละจริงๆมันมีบาร์ด้วยก็เลยมันมีบาร์มีคาเฟ่ที่ขายพวกพิซซ่าแล้วก็ข้างบนเป็นร้านอาหารไทยแต่ที่นั่นผมก็จริงๆตอนแรกผมก็อยากทำงานในร้านอาหารไทยใช่ไหมแต่ว่าจริงๆที่นั่นมันเขามีเขามีพนักงานเยอะพนักงานไทยเยอะมากอ่าแล้วเขาเขาก็ให้ผมทำงานข้างล่างคือจริงๆตอนนั้นผมก็ อะไรก็ได้ผมก็อยากแค่อยู่กับคนไทยผมก็อยากจะใช้ภาษาไทยเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับคนไทยนะเอาจริงๆนอกจากแบบคือเจ้าของก็จะมาสอนก็จะมาแบบคุยบ้างแต่ไม่ได้โอกาสที่จะคุยกับคนที่อยู่ข้างบนขนาดนั้นอ่านอกจากว่าเราไปเขาอาจจะย้ายผมไปอยู่ข้างบนนิดนึงไปช่วยคนช่วยเวลาแบบร้านอาหารมันมันมีคนเยอะมีลูกค้าเยอะเนาะ แต่ผมก็ทำงานทำพิซซ่าจริงๆอันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยเราไม่มีใครสอนผม ก็แค่คาดหวังว่าผมจะทำได้มั้งคือพอเลิกงานใช่ไหมคนไทยทุกคนก็จะลงมาข้างล่างแล้วก็กินข้าวด้วยกันมันเขาก็จะทำอาหารเยอะๆแล้วก็กินด้วยกันแบบแบบไทยมากแบบคือ คนไทยก็อาจจะสามารถแบบย้ายไปอยู่ต่างประเทศแต่ว่าเขาก็ยังเอาความเป็นไทยไปด้วยซึ่งถ้าคนไทยอยู่ด้วยกันก็คนไทยนั่นแหละ <laughs> ก็รู้สึกถึงอยู่ประเทศไทยจริงๆคือผมก็ชอบมากนี่คือสิ่งที่ผมแบบตามหาตลอดแต่ตอนนั้นคือแบบว่าก็พูดไทยได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ไม่ได้คล่องแบบเท่าทุกวันนี้เนาะคือนั่นแหละคือความรู้สึกที่ผมแบบตามหามาก่อนอยากจะอยู่ในสังคมไทยเพราะว่าผมก็เรียนภาษามาก็เลยอยากจะเข้าไปอยู่กับคนไทยอ่าแล้วพอทำงานที่นั่นคือคนก็คือผมก็ไม่กล้าเลยนะเอาจริงๆคือผมก็เป็นคนที่เก็บตัวคือไม่ค่อยกล้าแบบเข้าไปคุยขนาดทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ ก็เห็นผมในวิดีโอแล้วแหละผมก็ไม่ได้ ไม่ได้กล้าที่จะแบบเข้าไปคุยกับคนเพราะว่าผมก็ก็ไม่ได้กลัวไม่ได้ ก็แค่เป็นคนเก็บตัวใช่ไหมก็เลยผมก็จะนั่งแบบค่อนข้างเป็นคนที่อยู่ภายนอกอะ นั่งแบบนั่งแบบริมริมริมโต๊ะแล้วก็แบบนั่งคนเดียวไม่พูดอะไร แค่กินแล้วผมก็เกรงใจคือผมไม่ไม่เข้าใจนะคือคือตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่าจริงๆคนไทยก็ชวนกินข้าวแล้วก็เราก็ต้องกินอยู่แล้วคือมันผิดมารยาทถ้าเราแบบจะแบบเอาไม่หิวไม่หิวทั้งที่เขารู้ว่าเราหิวอยู่แล้วแต่เราไม่กล้ากิน มันแปลกเราดูเป็นคนแปลกใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นผมก็ไม่รู้เนาะว่าแบบคนไทยคือมารยาทแล้วก็แบบการกินเป็นเรื่องใหญ่นะอะไรเงี้ยแล้วผมก็แค่นั่งคนเดียวแบบเงียบๆไม่พูดอะไรเลยแล้วเขาก็ชวนผมคุยนะก็คุยบ้างแต่เขาก็กินแบบกินนี่กินนั่นแล้วผมก็แบบได้ได้แล้วผมก็ชิมกินนิดเดียวแล้วก็ เป็นอย่างนี้ตลอดแล้วผมก็เอาแบบเอาอะไรกลับบ้านไม่ยอมกินที่นั่นก็อะไรเงี้ย ก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่นั่นแหละเนาะคือตอนนั้นก็ยังเป็นแบบฝรั่งแบบเต็มที่เลยนะทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยเหมือนฝรั่งเท่าไหร่ <laughs> ก็ ก็ทิ้งความเป็นฝรั่งแล้ว เอ่อสักนิดนึง สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็หายไปแล้วแทบจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษแล้วมันก็เปลี่ยนนิสัยเราได้เนาะ <laughs> แล้วแต่ว่าถ้าเรายังอยู่ในสังคมไทยหรือว่าอยู่ในสังคมแบบฝรั่งอะเช่นแบบยกตัวอย่างผมใช่ไหมผมก็ไม่ได้อยู่กับฝรั่งผมก็แทบจะไม่เจอฝรั่งเลยนะไม่ได้คุยภาษาอังกฤษไม่ได้แบบว่าออกไป เอ่อเที่ยวกับฝรั่งและต่างชาติ ผมก็เลยแบบเปลี่ยนนิสัยค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมก็อยู่แต่กับคนไทยตลอดอยู่กับแฟนหรือว่าถ้าจะเจอใครก็คนไทยนั่นแหละอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างมีแต่คนไทยนั่นแหละ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนผมเนี่ยหรือว่าเป็นเพื่อนอะไรต่างๆที่เป็นต่างชาติ แล้วเขาอยู่แบบ กับกับคนต่างชาติเท่านั้นเขาก็จะยังติดนิสัยแบบต่างชาติอยู่แล้วเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเราอยู่กับใครทีนี้เราจะเปรียบเทียบอาหารไทยที่ต่างประเทศกับอาหารไทยที่ไทยนะครับมันต่างกันยังไงบ้าง อะไรอร่อยกว่ากันก็ไทย ที่ไทยก็อร่อยที่สุดอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้หรอกว่าต่างประเทศมันจะอร่อยกว่าสำหรับผมนะก็รู้สึกว่าอาหารไทยที่ที่ผมเคยกินมาที่ต่างประเทศนะก็ที่ที่อังกฤษนะคือมันก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่ามันอร่อยแบบคนละแบบนะจริงๆเขาทำเพื่อคนต่างชาติกินใช่ไหมก็เลยรสไม่ค่อยจัดคือรสไม่ไม่รสจัดไม่ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่เค็มมันจะออกแบบรสชาติแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเข้มข้นขนาดนั้นอะมีร้านนึงที่ผมจำได้ชื่ออะไรนะคือเอ่อ จำร้านไม่ได้นะจำชื่อร้านไม่ได้จำได้ว่าร้านนั้นมันอยู่เมดสโตนเลยนะอ่ะ เป็นเป็นตอนนั้นก็เป็นร้านอาหารเล็กๆแต่ว่าเขาก็เขาขยายแล้วอ่ะเป็นร้านอาหารใหญ่แล้วที่นั่นมันอร่อยมากจริงๆคือจำได้ว่ากินแล้วบอกเขาว่ามันเหมือนอาหารไทยที่ประเทศไทยจริงๆคือไม่แน่ใจนะนี่ผมก็ไม่ไม่รู้เรื่องนะแต่ว่า คือแค่สงสัยว่าถ้าเรากินหมูไทย ถ้าเราเปรียบเทียบหมูไทยกับหมูอังกฤษมันจะต่างกันไหมรสชาติเราจะมันจะต่างกันไหม <laughs> หรือว่าอะไรที่เราซื้อได้ที่อังกฤษที่เราไม่จำเป็นต้องนำเข้าใช่ไหมเอ่อถ้าเราใช้ของอังกฤษหรือว่าใช้ของไทยมันจะต่างกันยังไงบ้าง คือผมก็คิดแบบนี้แล้วอืม คือหมูก็ไม่น่ารสชาติไม่น่าเปลี่ยนหรอก แต่ว่าพอคิดไปคิดมาก็อากาศไม่เหมือนกัน อาหารที่เราป้อนเอ่อสัตว์อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ซึ่งมันอาจจะรสชาติไม่เหมือนกันนะก็ได้เราเราไม่ได้ไม่ได้จะแบบนำเข้า หมูจากไทยอยู่แล้ว อันนั้นก็น่าจะลำบากนะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันอยู่ที่วัตถุดิบกับกับคนทำอ่าเชฟ ถ้าเป็นร้านอาหารไทยที่มีแต่คนไทย แล้วก็อ่ะร้านอาหารไทยที่มีคนไทยไปกินด้วย ที่เขาไม่ยอมทำกับข้าวที่บ้านแล้วเขาก็กล้าที่จะออกไปซึ่งร้านอาหารไทยที่อังกฤษมันแพงมากใช่ไหมถ้ามันแพงขนาดนั้นแล้วคนไทยยังไปกิน อันนี้ถือว่าอร่อย <laughs> แต่ถ้าร้านอาหารไหนร้านอาหารไทยที่มีแต่คนต่างชาติอย่างเดียว ก็อาจจะถือว่าเป็นร้านอาหารที่อาจจะไม่อร่อยก็ได้นะถ้าถ้าคนไทยไปไปที่อังกฤษเขาจะกินกินอาหารไทยที่ร้านอาหารไทยไหมหรือว่าเขาจะแค่ถ้าเขาอยู่แล้วเขาก็คงจะแบบทำเองเฉยๆเพราะว่ามันง่ายกว่ามันถูกกว่าได้ประหยัด แล้วก็เขาก็คงมีวัตถุดิบที่บ้านอยู่บ้านอยู่แล้วที่เขาชอบ แต่แหละจริงๆแล้วรู้สึกว่าที่เคยกินมามันก็รสชาติก็อาจจะใกล้เคียงแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือสภาพแวดล้อม คืออากาศ คือคนคือทุกอย่างก็ไม่เหมือนกัน คือทุกอย่างไม่เหมือนกันเนาะมันก็จะเปลี่ยนรสชาติ คือเหมือนกับการกินอาหารอาหารฝรั่งที่นี่ มันอาจจะอร่อยเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกับการกินอาหารฝรั่งที่ที่บ้านผมนั่นแหละหรือว่ากินอาหารแม่ผม แต่มันถือว่าอร่อยเหมือนกัน ไม่ลืมบอกด้วยว่าตัดผมแล้วเป็นยังไง รู้สึกว่าภาษาไทยของผมมันได้พัฒนาเยอะมาก ตอนที่ทำงานร้านอาหารไทย เพราะว่ายังไงคนก็พูดไทยกับผมอยู่แล้ว เพราะว่าพูดไทยได้ใช่ไหมอ่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเก็บออเดอร์ใช่ไหมแล้วก็แบบเขียนเอาไว้ว่าเขาสั่งอะไรไปบ้าง เขาก็จะให้ผมแล้วก็เนี่ยไปให้เชฟแล้วผมก็อ่านไม่ออกเลย <laughs> สุดท้ายก็อ่านออกได้ <laughs> คือจากการแบบลายมือของของเจ้าของใช่ไหมตอนแรกก็อ่านไม่ออก สุดท้ายก็โอเคเริ่มจะอ่านออกได้แล้ว <laughs> เพราะว่าเริ่มชิน แล้วถ้าเราจะเปรียบเทียบร้านอาหารไทยที่อังกฤษกับร้านอาหารอังกฤษใช่ไหมว่ามันต่างกันยังไงบ้าง คือจริงๆบรรยากาศก็ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าที่หนึ่งก็มีแต่คนอังกฤษแล้วมันก็จะเสียงดัง คนก็ตะโกนแบบคืออ่าห้องครัวอังกฤษนะนะครัวอังกฤษมันก็มี feel แบบ กดดัน เร่งรีบแบบถ้าเคยเห็นแบบกอร์ดอนแรมซี่ใช่ไหมเชฟคือเชฟฝรั่งเขาเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆคือตอนแรกผมก็คิดว่าแบบฝรั่งเขาจะกินกินอาหารไทยแบบแปลกๆเลยนะแบบจานใครจานมันใช่ไหม แต่ว่าสุดท้ายรู้สึกว่าเจ้าของร้านเขาค่อนข้างบังคับให้เขาแบบกินแบบแบบคนไทยเลยนะจริงๆคือจำได้ว่าร้านอาหารแรกใช่ไหมที่พูดถึงว่ามีมีเจ้าของไทยอ่าแล้วผมก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอ่าที่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ข้างล่างอ่ะร้านอาหารนั้นคือแบบว่าอ่าเจ้าของเขาค่อนข้างแบบจะบังคับให้ฝรั่งกินแบบคนไทย <laughs> เช่นแบบถ้าถ้าฝรั่งในขอตะเกียบ เขาก็จะว่าคนไทยไม่กินกับตะเกียบ คือไม่แน่ใจว่าคนไทยก็กินกับตะเกียบ คือผมไม่ไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ คือเขาก็ห้ามเด็ดขาด เขาก็ไม่มีตะเกียบ เขาไม่ให้ฝรั่งกินกับตะเกียบ แล้วเขาก็บอกผมว่าคนไทยไม่ไม่ใช้ตะเกียบ แต่พอย้ายมาอยู่ไทยคือ ผมก็มีตะเกียบในห้องครัว คนก็ใช้ตะเกียบอยู่ดี แต่เวลาคนจะสั่งแบบหลายๆจานใช่ไหม แล้วเขาจะสั่งเหมือนเขาจะสั่งแบบจานใครจานมัน คนนี้จะสั่งกะเพรา คนนั้นจะสั่งต้มยำ แล้วก็แบบกินแยกกันเนี้ย กินจานใครจานมัน คือเขาจะบอกว่าไม่ ถ้าจะสั่งอันนี้นะ ก็ต้องสั่งอันนี้ ไม่เอาข้าวหรอก็ต้องเอาข้าว ถ้าไม่เอาข้าวจะกินยังไง เขาก็อยากให้คนแบบ enjoy กับอาหารใช่ไหม แล้วผมก็รู้สึกว่านะ ถ้าถ้าร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศ เขาก็ควรจะทำแบบนี้ เขาก็ควรจะแบบสอนวิธีกินด้วย เพราะว่ามันคือประสบการณ์ในการกินอาหารไทย คือการกินอาหารไทยมันไม่ได้อยู่ที่อาหารอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่วิธีการกิน ถ้าเราจะสั่งแบบส้มตำใช่ไหม แล้วก็ควรกินกับข้าวเหนียวไหม แต่ถ้าเป็นร้านอาหารก็รู้สึกว่าเขาก็ควรจะสอนนิดนึง ว่าว่าถ้าสั่งอันนี้นะ ก็ควรสั่งอันนั้น เพราะว่ามันจะได้เข้ากันดีเลยนะ จะได้จะได้แบบ เพราะไม่งั้นเขาอาจจะแบบเขาอาจจะลงรีวิวแย่มากแบบเอาอาหารไม่อร่อย คือกินอันนี้แล้วเขาก็แบบ คือมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ คือเราต้องกินอะไรที่เข้ากับแต่ละอย่าง อ่ะ ฝรั่งก็ชอบขอมีดใช่ไหม เพราะว่าจริงๆที่ที่อังกฤษเรามักจะเราไม่ได้ใช้ช้อนส้อมนะ คือเราก็ใช้ช้อนส้อม แต่ว่าถ้าเรากินซุปก็ใช้ช้อน แล้วถ้าเรากินพาสต้าเราใช้เอ่อส้อมกับมีด คือมันค่อนข้างแปลก คือตั้งแต่ผมก็ตั้งแต่ผมมาไทย ผมก็ชินกับการใช้ใช้ช้อนส้อมใช่ไหม ขณะที่บ้านผมก็หลังจากเที่ยวไทย ผมก็กลับมาใช้ช้อนส้อมตลอด เพราะว่ามันก็สะดวกกว่า คือทำไมเราจะใช้ทำไมเราจะใช้มีด นอกจากว่าเรากินสเต็กก็ make sense นะ แต่ว่า ถ้าเรากินพาสต้าข้าว อะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องใช้มีด เราจะกินใช้มีดไปทำอะไร มันก็แปลก นอกจากสเต็กอย่างเงี้ยที่เป็นเนื้อที่เราต้องหั่นใช่ไหมมันก็ต้องมีอะไรคมๆมีดอะไรเงี้ย แต่ว่าฝรั่งส่วนมากก็ก็อาจจะแบบเห็นว่ามีช้อนส้อมใช่ไหมในร้านอาหารไทยแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ คือเขาก็ไม่เคยมาร้านอาหารไทย หรือว่าไม่เคยมาขนาดนั้น แล้วเขาก็อยากจะขอมีดเพราะว่าว่าเอ้าทำไมมีช้อนส้อม ทำไมเขามีแค่ช้อนส้อมอย่างเดียว เอ่อมันก็เลยน่าสนใจนะจริงๆ คือมันการที่แบบทำงานร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศ มันได้มันได้เข้าใจว่าเอ้ยอันนี้ฝรั่งเขาไม่รู้นะว่าอันนี้มันเป็นยังไง เขาไม่รู้ว่าเขากินรวมกัน เขาไม่รู้ว่าใช้ช้อนส้อม เขาไม่รู้ว่าแบบอ่าอันนี้มันควรจะรสชาติยังไง มันควรจะกินกับอะไร เราต้องสั่งข้าวด้วยเหรอทำไมเราจะต้องสั่งข้าว ถ้าเราจะกินต้มยำทำไมเราต้องสั่งข้าว <laughs> คือบางคนก็อาจจะแค่กินต้มยำเป็นซุป แล้วก็แค่นั้นแหละคือเอาต้มยำเอ่อต้มยำถ้วยนึงแล้วก็กินแค่ต้มยำ แล้วก็ไม่สั่งข้าวมันคือแบบเอ้าแต่ก็เข้าใจก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเอ่อมันคือคนละวัฒนธรรมคนละประเทศกันจริงๆคือคนคนก็คนต่างชาติฝรั่งเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าควรกินยังไงเขาไม่รู้อะไรเลยก็เลยผมชอบที่ว่าแบบเอ่อคนไทยจะสอนฝรั่งวิธีกิน คือชอบมากรู้สึกว่ามันก็ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้ง่ายนะคือคืออาหารไทยมันค่อนข้างแตกต่างจากจากสิ่งที่ฝรั่งกินปกตินะเขาก็ไม่ได้กินข้าวนะจริงๆเขาไม่ได้กินข้าวเขาไม่ได้หุงข้าวกันส่วนมากก็อาจจะไม่รู้เลยว่าการหุงข้าวมันเป็นยังไงหรือว่าไม่มีใครมีหม้อข้าวที่บ้านคือไม่มีขนาดพ่อแม่ผมนะไม่มีหม้อข้าวแต่เขากินข้าวนะเพราะว่าเขาชอบกินอาหารอินเดียอะไรเงี้ยบ่อยมากพ่อผมก็ทำอาหารแบบทำแกงกะหรี่แบบบ่อยมากทุกอาทิตย์ตลอดเลยนะ เขาก็หุงข้าวแต่เขาหุงข้าวในหม้อปกติ เพราะว่าเขาก็แค่ไม่เคยซื้อแล้วถ้าเราจะไปหามันค่อนข้างยากนะ มันของแรนะจริงๆคือหม้อข้าวหม้อหุงข้าว อ่าซึ่งก็เข้าใจนะว่าเอ่อคือฝรั่งส่วนมากไม่มีแบบหม้อหุงข้าวที่บ้านส่วนมากก็ ส่วนมากที่แปลว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีหม้อหุงข้าวไม่รู้วิธีหุงข้าวเลยนะขนาดตอนที่ผมมาที่นี่แฟนก็ต้องสอนว่าหุงข้าวยังไงคือเหมือนเด็กนะจริงๆแต่ตอนนี้ผมก็หุงข้าวแบบอร่อยมากแบบ เก่งที่สุดมันคือแบบ perfect ทุกครั้งเลยนะขนาดเราอยู่ต่างประเทศเราสามารถเข้าถึงวัฒนธรรมไทยได้ด้วยเข้าถึงแบบสังคมไทยวิถีชีวิตของคนไทย แต่ก็ยังอยู่ต่างประเทศก็น่าสนใจนะถ้าเราไม่สอนวิธีกินแล้วก็แค่ปล่อยให้ฝรั่งสั่งอันนี้สั่งอันนั้นถ้าไม่กินข้าวก็ไม่ต้องกินข้าวสั่งต้มยำถ้วยนึงแล้วก็กินคนเดียว ถ้าเราแค่ปล่อยให้เขาทำแบบนั้น เราค่อนข้างกำลังทำลายทำลายแบบประสบการณ์ของเขาเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่กลับมาก็ได้เขาอาจจะลงรีวิวที่ไม่ดีเพราะว่าเขาเข้าใจผิดว่าควรกินยังไงแล้วตอนที่ผมทำงานร้านอาหารไทยใช่ไหมผมก็ชอบแบบ ลูกค้าที่เข้ามากินข้าวคือลูกค้าที่เข้ามากินข้าวผมก็ชอบคุยด้วยอยู่แล้วเพราะว่าการเป็นเด็กเสิร์ฟคือฝรั่งก็ชอบชอบชวนคุยเนาะเขาก็ชอบคุยตลอดซึ่งเขาก็ถามผมแบบคือเขาการที่เขาได้ยินผมแบบ พูดไทยตลอดเขาก็แบบเอ้ยสงสัยแบบทันทีว่าเอ้ยทำไมพูดไทยได้เฮ้ยเคยเที่ยวไทยเหรอ อันนี้เขาชวนคุยตลอดเลยนะเอ่อแล้วผมก็จะยืนคุยแล้วก็แบบเออก็จะชวนเขาแบบกินกินเบียร์เพิ่มอะไรเงี้ยเอาเบียร์อีกไหมครับซึ่งเบียร์ไทยที่ต่างประเทศนี่แพงมากเลยนะคือเขาก็มีช้างช้างขวดเล็กใช่ไหมโอ้ยเขาขายประมาณ สองร้อย สามร้อย บาทเลยนะขวดเล็กโอ้โหแพงมากคือชอบนะที่แบบว่า ฝรั่งเขาก็จะชอบชวนคุยเรื่องประเทศไทย เพราะว่าผมก็รักประเทศไทยเนาะ แล้วตอนนั้นผมก็แบบโอ๊ยยินดีที่จะคุยเลยนะคุยได้ตลอดอคนที่เข้ามาในร้านอาหารไทยส่วนมากก็เคยเที่ยวไทย หรือว่ามี plan ที่จะเที่ยวไทยในอนาคต ก็นั่นแหละครับ ผมก็คุยมานานมากแล้วเรื่องนี้คอมเมนต์ข้างล่าง ว่ารู้สึกยังไงกับร้านอาหารที่ต่างประเทศร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศเคยกินไหมเคยไปประเทศอะไรบ้างที่มีร้านอาหารไทย แล้วอาหารมันอร่อยเหมือนกับประเทศไทยไหมไม่งั้นมันต่างกันยังไงบ้าง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe กระทืบไลค์กระทืบแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย.